ส่วนอีกคดีหนึ่งค่ะเป็นคดีที่นักธุรกิจ2คนนะคะเป็นสามีภรรยากันแต่ว่าเสียชีวิตขณะที่ไปเที่ยวที่เกาะเต่าเสียชีวิตขณะลงเล่นน้ำในสระค่ะซึ่งคดีนี้ทั้งลูกบอกว่าไม่ติดใจเรื่องของการเสียชีวิตนะคะญาติก็เตรียมส่งร่างสองสามีภรรยาเจ้าของธุรกิจพันล้านที่จมน้ำในสระที่โรงแรมเกาะเต่าไปชันสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจค่ะ กรณีที่นายรักกีศวรและนางอัญชูสัจธรรมสองสามีภรรยาสัญชาติไทยเชื้อชาติอินเดียเจ้าของธุรกิจพันล้านซึ่งมีธุรกิจโรงแรม5ดาวที่ภูเก็ตและมีโรงงานฉีดพลาสติกที่ระยองและปราจีนบุรีเสียชีวิตตอนนั้นเนี่ยลงไปเล่นน้ำในสระของโรงแรมแห่งหนึ่งที่เกาะเต่าอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งทั้งสองคนก็เดินทางมาท่องเที่ยวกับลูกชายนะคะตอนนั้นลูกชายไปเดินเล่นอยู่จากการตรวจสอบไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายและจุดเกิดเหตุก็ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ค่ะทางลูกชายของผู้เสียชีวิตชื่อนายราติชสัจธรรมกูลให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุไปเดินเล่นที่ชายหาดพ่อกับแม่ลงเล่นน้ำตั้งแต่ช่วงบ่าย 3พอเดินกลับมาก็ไปเจอร่างของพ่อแม่จมอยู่ในสระแล้วนะคะซึ่งทั้งสองคนมีโรคประจำตัวคาดว่าจะลงไปว่ายน้ำแล้วคนใดคนหนึ่งอาการกำเริบหรือว่าอาจจะเป็นตะคริวอีกคนก็เข้าไปช่วยก็ทำให้จมน้ำกันทั้งคู่ค่ะซึ่งลูกชายก็บอกว่าไม่ติดใจสาเหตุของการเสียชีวิตล่าสุดทางญาติของผู้เสียชีวิตเดินทางมาถึงเกาะเต่าแล้วและต้องการที่จะนำศพกลับกรุงเทพเพื่อไปผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจในช่วงเย็นวันนี้ค่ะ